ตอนแรกอันนี้มันแต่เนี่ยปกติเหมือนตอนแรกก็เหมือนจะมีไข้นะหมอแต่มันก็กินปกติอยู่ตัวเดียว
ค่ะ โอเคกินข้าวได้ใช่ไหม
กินปกติอยู่ตัวเดียวแล้วเนี่ยหนูเห็นมันปากเหม็นน่ะ
แอบ
กลัวมันติดกับไอ้ตัวเล็กตัวนั้นน่ะ
มีถ่ายเหลวอาเจียนด้วยไหมคะนิดเดียวลูกนิดเดียวนิดเดียว
ไม่ค่ะอาเจียนไม่มีค่ะ
โอเคนิดเดียวลูกนิดเดียวให้
โอ้ปากมันเป็นแผลเหรอ
ใช่ค่ะถ้าส่วนใหญ่ก็คือกลิ่นเหม็นก็คือติดเชื้อ
มันติดกันได้ใช่ไหมครับ
ติดได้ค่ะ
ติดไอ้ตัวเล็กมันนั้นหนูเห็นเล่นแล้วหนูบอกป้าให้เอาออกน่ะ
ไม่มีไข้นะคะ
บอกให้ป้าให้เอาออกอ่ะ นี่มีเลือดด้วยเอ้าทำไมมีเลือดป้าลูกไปโดนอะไรมาเนี่ย
ชนตะกร้าหรือเปล่าเอ่ย
น่าจะอ๋อมันงับตะกร้าแน่เลยนี่ไง งับตะกร้าตอนมา
อืม
คือด้านข้างอะค่ะลิ้นเป็นแผลอะตัวปากเขาคืออันแรกเริ่มแรกน่าจะลิ้นเป็นแผลแต่ว่าอันเนี้ยน่าจะ
น่ะ กัดเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ถูตะกร้าใช่ใช่ค่ะเดี๋ยวล้างปาก คือเบื้องต้นอะใช้ตัวสเปรย์นาโนตัวนั้นนะคะ
อืม
ครับ
ได้นะเราได้เลยพ่นได้เลย
ได้เลยใช่ไหมคะ หนูเอาแป้มอยู่วันเนี้ยหมอ
แต่ว่าเดี๋ยวเบื้องต้นอะเขาโตแล้วเขาใช้ยาฆ่าเชื้อได้เดี๋ยวหมอฉีดลดอักเสบกับฆ่าเชื้อให้นะคะแล้วก็คอยล้างปากเรื่อยๆนะคะ ป้อนยาต่อเนื่อง
นานไหมครับจะหาย
ส่วนใหญ่ก็ประมาณ3-7วันนะคะขึ้นอยู่กับว่าเขาติดเชื้อรุนแรงไหมแต่ว่าแผลที่ปากเนี่ยถ้ามันไม่ได้ติดเชื้อแบบพวกไวรัสอะมันหายเร็วนะแป๊บเดียวเหมือนเราเป็นร้อนในอะค่ะวันสองวันก็แห้งหายไปเลย
อืม อ๋อครับ
แต่อันเนี้ยอาจจะเป็นลักษณะก็คือติดจากหวัดแมวมาแต่เขาอาจจะมีภูมิหน่อยอาการมันก็เลยออกแค่ตัว แผลอย่างเดียว
จริงๆมันน่าจะเป็นแมวป่าหมอเขามาอยู่คนละคอกกันกับไอ้แก๊ง
<laughs>
หลงเข้ามา
นั้นแต่มันสีเดียวกันน่ะ
หูตั้งหางยาว
ใช่ ไม่รู้ว่าพ่อแม่มันน่าจะเป็นแมวป่าเพราะนั้นแม่มันก็ถูกหมากัดตายเหมือนกันน่ะ
อันเนี้
เขาโพสต์ก็เลย
ยไม่ใช่ แผลในปากอันนี้น่าจะกระแทก
ข้างนอกเนี่ย
ใช่ใช่ครับอันนี้
ใช่
เนี่ยค่ะหมอนี่อัน
แต่
น่าจะกัด
ใหม่เลยนี่
ว่าใช่แต่ว่าตรงเนี้ยค่ะมีปลายลิ้นน่ะ
ไหนหมออ๋อได้ไงได้ไงได้ไง
เขามีแผล ปลายลิ้นนะ อันเนี้ยเป็นแผลหลุมพวกแมวที่เป็นแผลหลุมแบบเนี้ยค่ะส่วนใหญ่เขาจะเจ็บไม่อยากกินข้าวแล้วก็มีไข้แล้วก็ติดแบคทีเรียได้ง่ายคือถ้าอันเนี้ยหมอล้างให้แล้วเดี๋ยวเวลาจับอ้าปากแบบเมื่อกี้ค่ะพ่นหนึ่งทีก็ได้แล้วก็ปล่อยตามปกติเลยใช่แต่ว่าเดี๋ยววันนี้หมอฉีดยาฆ่าเชื้อไปก่อนตัวนี้ป้อนยายากไหมคะ
ใช่ไม่กินค่ะ ค่ะ ไปได้เลยใช่ไหมคะ ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากเนาะเดี๋ยวหมอให้ยากินด้วยนะต้องมียากินต่อเนื่องหรือจะพามาฉีดก็ได้ถ้าตามสะดวกเลยก็คือถ้าตัวเนี้ยแนะนำอาจจะฉีดยาติดกัน3วันน่าจะดีขึ้นแต่ได้ไม่ต้องบังคับเพราะเขาเจ็บปากหมอ
ใช่ค่ะ ได้ ค่ะ ได้ค่ะหมอ
คือปกติมันต้องง้างตรงที่เขาเอาหน้าถูตะกร้าหมอก็เลยไม่ค่อยอยากให้ยากิน
จ้ะ
เดี๋ยวพามาฉีดก็ได้จะได้
ฉีดก็ได้ค่ะหมอจ้ะ
ไม่ต้องบังคับเขาเยอะ
ไอทองก็ยังไม่กินข้าวนะหมอแต่ว่าหนูเอาวิตามินป้อนมาแล้วอ่ะ
ต้องรอสัก ได้ค่ะให้วิตามินได้เลย
ที่หมอให้เป็นขวดๆอ่ะ แต่มันยังไม่กินข้าว
โอเคโอเคเรียบร้อยเรียบร้อย
ไอตัวสีหนึ่งเมื่อกี้ไอตัวสีหนึ่งก็ได้กินตับพี่
ค่ะ อ่า
หนูก็เลยเอาตับดิบๆให้กินกินได้นิด
จะกินได้ใช่ไหมครับ
ตอนนี้ถ้าพอกินอะไรได้ให้ก่อนเลยค่ะ
เดียวนิดเดียวเอง ค่ะหนูก็เลย
อืม
ให้ก่อนได้เลย
แฟนหนูก็บอกว่าให้กินก่อนเลยมันกินได้
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นถ้าระยะยาวก็แนะนำเป็นอาหารเปียกอาหารเม็ดสำหรับแมวดีกว่าแต่ถ้าตอนเนี้ยพอต้มปลาหรืออะไรให้ได้ให้เลยค่ะไม่เป็นไร
ค่ะ หนูว่าจะ
เพราะว่าต้องเอาให้แบบกินไหวก่อน
ลองดูเอา ปลาทูหอมๆให้มันกินอยู่
ปลาทูเลี่ยงเลี่ยงได้เลี่ยงดีกว่า
หลอกล่อมัน
<laughs> เพราะว่าค่อนข้างเค็มระยะยาวถ้าเขาติดกินปลาทูอะค่ะโอกาสเป็นโรคไตจะสูงใช่ถ้าเกิดเป็นปลาหมอแนะนำเป็นปลาน้ำจืดทั่วไปอะปลาน้ำจืดที่เรากิน
<laughs> ไม่ดีใช่ไหมคะ
อืม
ทั่วไปปลานิลทับทิมอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนเรามาเลาะให้หรือว่าถ้าเกิดจะให้เป็นกลุ่มของอาหารเปียกที่มันเป็นเนื้อปลาก็ซื้อตามเป็นซองมันก็จะมีรสปลาทูอยู่อันนั้นจะไม่เค็มมากใช่ค่ะโอเคเดี๋ยวรอยาฉีดสักครู่เดียว
ส่วนมากหนูให้อาหารเปียก ค่ะ อ๋อ เพชรไอ้พลอยลูกเอ้ยออกอันนึงตามอันนึง
ติดแล้ว อย่างเงี้ยต้องจับแยกกับพี่ๆเขาไหมครับ
เป็นไม่ได้แยกดีกว่าเพราะคนนี้เป็นไม่เยอะคนนี้เป็นแค่เขาไม่ได้ลงคอหวัดไม่ได้ลงคอนะแต่ว่ามันแค่เป็นแผล
ครับ
ตัวนี้เป็นไม่เยอะแยกได้แยกดีกว่า
มันก็ต้องไปแยกไปอยู่กับไอ้ตัวที่ว่ามันหลงมา
แน่ไอ้ตัวที่หลงมันก็เป็นแผลแล้วก็ไปติดเอหลงอะดิ
ที่เขามาปล่อย ก็มันติดมาด้วยกัน
บ้า
ถ้าเขาอยู่ด้วยกันอยู่แล้วไม่เป็นไรค่ะถ้าตัวน้องเล็กๆตอนเนี้ยไม่เป็นไรเพราะว่าเชื้อมันคงวนแล้วแต่ถ้าเกิดว่าพอจะมีแบ่งสัดส่วนของบ้านแยกได้ก็แยกก่อนดีกว่าจะได้รู้ว่าตัวไหนใกล้หายตัวไหนดีขึ้นหรือตัวไหนแย่ลงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ต้องไปอยู่ไอ้ อะไรนะ ไอ้บุญหลงเหรอ
เจ้าตัวเล็กไอ้ตัวเล็ก
ตัวเล็ก เดี๋ยววันไหนค่อยพามาหาหมอ
เฮ้ยก็ไอ้ตัวเล็กอ่ะมันก็กินยาอยู่ตัวเล็กมันก็ไอ้ตัวเล็กอะปากก็เป็นแผลเหมือนกันค่ะหมอ
ค่ะ
อันนั้นหนูไปหา
ครับ ตัวที่ผมบอกว่าที่ว่าเขาเอามาปล่อยครับตัวเนี้ยที่ว่า
เอามาปล่อยล่าสุด
ปล่อยแล้วสุดที่ว่ามันจะกลัวจะเป็นพาหะ
อันนั้นน่ะมาแบบน้ำเหลืองในป่าเต็มเลยอะหมอ
ให้พวกพี่
อืม
ตัวนั้น
ต้องคอยระวังเลยค่ะเพราะว่ามันน่าจะลามจริงๆน่าจะลามทั้งบ้านแล้วตอนนี้ ของน้องทองเลือดเซรั่มก็ค่อนข้างเหลืองนะคะแบบที่หมอเห็นก็คืออันนี้พอมันตกตะกอนแล้วปกติมันจะเป็นสีออกแบบฟางข้าวน้ำเหลืองๆใสๆอันนี้มันจะเป็นเหลืองเข้ม
อันนี้เหลืองเลยค่ะไม่ดีใช่ไหมคะ
ใช่แสดงใช่ค่ะก็คือมีเม็ดเลือดแดงแตกหรือเป็นลักษณะก็คือตับมีโรคตับขึ้นจากภาวะอื่นๆเช่นได้รับสารพิษหรืออะไรเงี้ยแทรกซ้อนเข้าไป อาจจะเป็นเหมือนการคาดเดาอะค่ะเพราะว่าสีเซรั่มแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคมี2เข็มนะคะเป็นลดอักเสบกับตัวฆ่าเชื้อเนาะไม่ต้องให้น้ำเกลือนะเพราะว่าดูยังไม่ค่อยแบบ
ๆครับ
ค่ะ
ซีเรียสเท่าไหร่
และ อันนี้ก็ต้องมาแยกเพราะว่ามันจะติดกับพี่ๆเหรอคะหรือว่าไงคะหมอ
คนนี้จะไม่ติดกับคนอื่นเพราะว่าคนนี้ดูเป็นน้อยสุดถ้าเทียบกับ2ตัวแรกทองกับเพชร2 ตัวนั้นจะหนักกว่าเพราะว่าลงคอแล้วต่อมน้ำเหลืองโตแต่ตัวนี้ยังไม่ได้ลงคอแต่แค่เหมือนเป็นแผลเฉยๆ
ทองกับ ค่ะ แผลในไปเฉย
ใช่ถ้าเขาอยู่แยกต่างหากตัวนี้น่าจะหายเร็วที่สุดนะถ้าเกิดไม่ได้แบบไปโดนอะไรมาเพิ่มหรือติดอะไรเพิ่มน่าจะหายเร็วสุดอาจจะให้แยกไว้ก่อนส่วน2ตัวนั้นมันก็ยังครึ่งครึ่งครึ่งลูกผีลูกคนอยู่แหละถ้าพูดตามตรงนะคะเพราะว่า
ค่ะ ครึ่งๆกลาง
มีลักษณะก็คือต่อมน้ำเหลืองโตหวัดลงคอเนาะแล้วเขายังเด็กมากจะไม่เหมือน2ตัวก่อนหน้าแม่กับหมีอ่ะตัวนั้นจะค่อนข้างโตและโอกาสหายหรือว่าโอกาสฟื้นตัวจะดีกว่า
ๆค่ะ มันฟาด อาหารไปคนละซองแล้วไอ้นั่น
<laughs> โอเค
มันฟาดไปคนละซอง
วิ่งเข้าป่าแล้วเมื่อช่วงเย็น
เพราะว่าถ้าไข้ลดเขาจะดีขึ้นเลยแต่ว่าถ้าเกิดตัวเด็กๆเนี่ยค่ะอาจจะต้องดูอาการใกล้ชิดอีกทีหนึ่ง ส่วนใหญ่หลังได้ยาฆ่าเชื้อจะไม่ได้หายทันทีแต่ว่าแผลมันจะเริ่มแห้งขึ้นแห้งขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อ่านป้าแล้วเอาไปไว้กับไอ้เจ้าตัวเล็กอ่ะเดี๋ยวมันก็ไปติดกับไอ้ตัวเล็กอีก
เรียบร้อย ตัวเล็กตัวเล็กนี้ทำวัคซีนหรือยังเอ่ย
ไม่อะมันเป็นตัวใหม่ที่ว่าใช่
อ๋อ
ครับ
ที่คนเอามาปล่อยให้ที่บ้านนะคะ
อื
แล้วไอ้นั่นอะปากเป็นหนอง
ม
ที่ว่าหลง
มาเลยค่ะ
ที่ว่าหลงมาเลย
โอ้โหถ้า น่าจะมาจากตัวนั้น <laughs> น่า
นั่นแหละ
ครับใช่ครับ
จะมาจากตัวนั้น
แล้ววันนั้นหนูเห็นไอ้เนี่ย
ติดจากตัวนั้นครับ
อย่าเอาไปไว้ด้วยกันดีกว่าตัวนั้นแยกเลยค่ะ
มันไปเล่นกันน่ะหนูนั่นเห็นไหมน่ะ จะเอาไปเล่นกับตัวเล็กอีก
ใช่เพราะว่าตัวนั้นน่ะเออ
ที่หมอบอกว่าให้เอามาตรวจใช่
เขาหนึ่งเราไม่รู้เราไม่รู้ประวัติแล้วเขาไม่ได้คุกฝูงอยู่อะค่ะถ้าเขามาใหม่ถ้ามีเชื้อมีอะไรมันโอกาสที่มันจะติดหรือลามมันค่อนข้างเร็ว
ใช่ค่ะ มาใหม่ ไหม งั้นเอาพี่พลอยนอนกับเราในห้อง
ใช่แยกได้คนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้หมอนัดทำฉีดยาต่อเนื่องอีกประมาณ2รอบน่าจะโอเคขึ้นนะคะในส่วนของช่องปากแล้วก็พ่นได้มันจะขมๆนิดนึงตอนที่เราพ่นสเปรย์ไปเดี๋ยวเขาจะพ่นน้ำลายออกมานิดหน่อยก็โอเค
จ้า จ้า ได้ค่ะหมอ กัดจริงๆด้วย มันกัดจริงๆด้วย
หา อ่า
มันจะออก
ใช่ใช่เขาไม่เคย
ไม่เคยมา
ไปตะกร้าเนาะ แต่ถ้าอยู่อย่างนี้อาจจะต้องระวังเพราะเดี๋ยวเขาจะ
ต้องมาใส่นี่ป้าลูกมาใส่นี่
พุ่งออกอ่ะเดี๋ยวเราลองใส่
แต่อย่างนี้ไม่ติดกับคนใช่ไหมครับ
เออ หมายถึงว่ากลุ่มของ
นอนเลยลูก
โรคถ้าเป็นหวัดแมวเนี่ยไม่ติดคนแน่นอนแต่ถ้าเป็นพวกพิษสุนัขบ้าถ้าเรายังไม่ได้ทำก็ต้องคอยเฝ้าระวังอันนี้ก็คนละสัดส่วนอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่ครับ อืม ครับครับ ครับขอบ
แต่ถ้าหวัดแมวเอดแมวลิวคีเมียต่างๆไม่มีค่ะไม่ติดคน
ครับ
ได้
ไม่ได้
โอเค
ครับ
นอนกับ
โอเค
ค่ะ
แม่
ครับ
เดี๋ยวรอ
เลย
ผมครับ
ด้านหน้า
เอาลูกนอน